ในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาศึกษาตัวอย่างที่มากขึ้นนะครับ เพื่อให้เราเข้าใจเกี่ยวกับ significant figure นะครับให้มากขึ้นนะครับ สมมุติว่าผมมี พรมอยู่ผืนหนึ่งนะครับ ซึ่งมี ความกว้างและความยาวตามนี้นะครับ สมมุติเนี่ยความยาวของตรงนี้เป็น 1.69 เมตรนะครับ ก็คือหรือเป็น 169 เซนติเมตรนะครับ โดยประมาณ ความกว้างตรงนี้นะครับเป็น 2.09 เมตรนะครับ หรือ 209 เซนติเมตรนะครับ คำถามก็คือว่าถ้าเราวัดมาความกว้างและความยาวเป็นหน่วยเมตรตรงนี้นะครับ พื้นที่จะเป็นเท่าไหร่ พื้นที่ของพรมผืนนี้เป็นเท่าไหร่ ก็คือเอาพื้นที่ก็คือเอากว้างคูณยาวมาคูณกันนะครับ 1.69 เมตร คูณ 2.09 เมตร ได้เท่าไหร่นะครับ ลองกดเครื่องคิดเลขดูนะครับ 1.69 คูณ 2.09 ได้เป็น 3.5321 นะครับ ได้เป็น 3.5321 หน่วยก็ต้องเป็นตารางเมตรนะครับ อ่านว่า square meter นะครับ เมตรกำลังสอง หรือตารางเมตรนั่นเองนะครับ ได้ทศนิยมมา 4 ตำแหน่งตรงนี้นะครับ คำถามก็คือตัวเลขตรงนี้เนี่ยที่เราได้จากการคูณเนี่ยจะมีระดับ ความถูกต้องของนัยสำคัญเท่าไหร่นะครับ significant figure เท่าไหร่นะครับ ตัวเลขที่ได้จากการคูณของ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องดูว่าตัวเลขที่เรามาคูณกันเนี่ยก็คือความกว้างและความยาวมี significant figure เท่าไหร่นะครับ 1.69 นะครับ ก็มีระดับนัยสำคัญ 3 ตำแหน่งใช่ไหมครับ 2.09 ก็มี 3 ตำแหน่งเหมือนกัน 3 significant figure นะครับ ถ้าเรามีการคูณกันหรือการหารกันนะครับ ตัวเลขที่ได้จากการผลคูณหรือผลหารตรงนั้นก็จะมีระดับนัยสำคัญเท่ากับ ตัวเลขที่เรามาคูณกันหรือเอามาหารกันนะครับ โดยคิด จำนวน significant ที่น้อยที่สุด ในนี้มีค่าเท่ากันก็คือ 3 นะครับ เพราะนั้นผลคูณตรงนี้พื้นที่นี้ก็มีคูณมีระดับนัยสำคัญ 3 ตำแหน่งด้วย นะครับ แต่นี้เรามีทั้งหมด 4 ตำแหน่ง เราก็ควรจะมีการปัดเศษ 3.5321 ก่อน นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยคิด significant figure ทีหลัง นะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปก็คือควรจะปัดเศษตรงนี้ก่อนนะครับ 3.5321 นะครับ ถ้าปัด เหลือแค่ทศนิยม 2ตำแหน่งเพื่อให้ได้ significant figure 3 ตัวนะครับ ก็ควรจะเป็น 3.53 นะครับ ปัด 21 ทิ้งไป 3.53 ตรงนี้ก็จะเป็นระดับ significant figure 3 ตัวนะครับ เท่ากับตัวที่เรามาคูณกัน นะครับ ตัวอย่างต่อไปก็คือสมมติว่าผมมี ห้องน้ำนะครับ อันนี้คือสี่เหลี่ยมสีแดงนี่คือห้องน้ำนะครับ มีความกว้างเป็น 10.1 ฟีตนะครับ 10.1 ฟุตนะครับ เกือบเกือบ 10 ฟุต <coughs> สมมติมีความยาวเป็น 12 นะครับ จุด 07 นะครับ ฟีต นะครับ อันนี้คือความยาว เรากำหนดความกว้างและความยาวของห้องน้ำมาของพื้นห้องน้ำเป็นอย่างนี้นะครับ สมมุติว่ามีแผ่นกระเบื้องแผ่นหนึ่งสีเหลืองนะครับ แผ่นกระเบื้องแผ่นหนึ่ง มีพื้นที่เป็น 1.07 ตาราง ฟุตนะครับ ฟีตกำลังสองนะครับ ก็คือตารางฟุต คำถามก็คือ เราจะ ปูพื้นกระเบื้องบนห้องน้ำนี้เนี่ยจะต้องใช้กระเบื้องกี่แผ่นจำนวนกระเบื้องเท่าไหร่นะครับ หลักการก็คือคุณจะต้องหาพื้นที่ของพื้นห้องน้ำแล้วหารด้วยพื้นที่ของกระเบื้องนะครับ เพราะนั้นตอนแรกเราหาพื้นที่ของห้องน้ำก่อน ก็เอา 10.1 มาคูณ 12.07 นะครับ floor area ก็คือพื้นที่ของ พื้นห้องน้ำนะครับ คูณกันออกมาเป็น 121.907 ตารางฟุตนะครับ ตารางฟุตนะครับ อันนี้คือพื้นที่ ของพื้นห้องน้ำนะครับ มีทศนิยม 3 ตำแหน่ง 907 นะครับ โดยที่เรามาคูณกันนะครับ มี significant 3 และ 4 ตามลำดับนะครับ แต่ถ้าเรามีการปัดเศษตรงนี้เลยเนี่ย มันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนเยอะนะครับในการหาจำนวนกระเบื้องที่มาปูพื้นห้องน้ำนะครับเพราะฉะนั้น เราควรจะมีการ หาร ด้วยพื้นที่ของกระเบื้องที่มาปูก่อนแล้วค่อยปัดเศษในขั้นตอนสุดท้ายจะทำให้ได้การคำนวณที่ถูกต้องมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในขั้นตอนนี้เราจะยังคง ทศนิยมตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ในการหาจำนวนของ กระเบื้องที่จะมาปูพื้นห้องน้ำก็ tiles นะครับ fit นะครับ ในห้องน้ำนะครับ ที่ไม่ใช่ปูพื้นห้องน้ำก็คือเท่ากับพื้นที่ ของพื้นห้องน้ำ 121.907 ตารางฟุต หารด้วย 1 พื้นที่กระเบื้อง 1.07 ตารางฟุตนะครับ ลองกดเครื่องคิดเลขดูนะครับ ได้เป็น 100 ประมาณ 113 นะครับ ลองเขียนดูนะครับ ตัวนี้ได้เป็น 113.9317750 775701 นะครับ ไม่มีหน่วยตารางฟุตแล้วนะครับ ตรงนี้หน่วยตารางฟุตจะหารกันไปตัดกันไป นะครับ อันนี้คือจำนวนกระเบื้องโดยประมาณนะครับ ทีนี้เราจะมาคิดดูว่ามี significant figure เท่าไหร่ นะครับ significant ของพื้นกระเบื้อง 3 ความกว้าง เป็น 4 ความยาวเป็น 3 นะครับ 10.1 นี่ significant figure 3 3 นะครับ เพราะว่า 101 มี 3 ตำแหน่ง เพราะนั้นผลหารตรงนี้นะครับ เราก็คิด ควรจะปัดเศษ ให้เป็น significant figure 3 ตำแหน่งก็คือค่าที่น้อยที่สุด ของตัวที่เรามา คูณหรือหารกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ปัดเศษเป็น 114 นะครับ 114 นะครับ ก็ได้ significant figure 3 ตัวนะครับ 3 ตัวเลข ซึ่งตรงกับ significant figure ที่น้อยที่สุดที่เรามาคูณหรือหารกันนะครับ ก็คือ3 ตัวเลขตัวนี้ นะครับ โดยสรุปก็คือถ้าเรามีการนำตัวเลขมาคูณกันหรือหารกันนะครับ significant figures นะครับ ก็คือเอาค่าที่น้อยที่สุด นะครับ ของตัวเลขที่เรามาคูณหรือมาหารกันมาพิจารณานะครับ